เกิดเหตุสะเทือนใจและหดหู่ใจเมื่อพบศพทารกแรกเกิดเสียชีวิตถูกใส่ไว้ในถังพลาสติกสีดำ โดยทางพนักงานเก็บขยะของเทศบาลนครสงขลามาพบหลังจากที่ขับรถขยะนำขยะมาทิ้งที่บ่อกำจัดขยะเทศบาลนครสงขลาในพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาและแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ หลังจากตำรวจสภ.เมืองสงขลาแพทย์เวรโรงพยาบาลสงขลาและทีมกู้ภัยสว่างสงขลาร่วมใจได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบพบว่าเป็นศพเด็กทารกเพศชายอายุครรภ์ 7-8 เดือนนอนเปลือยเปล่าอยู่ในถังพลาสติกใส่น้ำและยังมีรกติดอยู่และน่าจะเป็นการคลอดเองแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการตายว่ามาจากการทำแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดแล้วเสียชีวิตต้องนำศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งจากการสอบถามนายนรินทร์กำลังเกื้ออายุ 60 ปีคนขับรถขยะเทศบาลนครสงขลาบอกว่าได้เข้าไปเก็บขยะรวมทั้งถังพลาสติกใบนี้มาจากโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเกาะแต้วเมื่อเวลา 9 โมงเช้าและจะนำไปทิ้งที่บ่อขยะแห่งนี้ปรากฏว่าภายในถังน้ำพลาสติกมีร่างของทารกอยู่ข้างในจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดังกล่าวหลังจากเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่เร่งหาเบาะแสของศพทารกรายนี้ว่าใครเป็นคนนำมาทิ้งโดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มแรงงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานที่พบถังน้ำใบนี้ที่ถูกนำมาทิ้งไว้เพื่อหาตัวคนที่เป็นแม่และหาสาเหตุการตายของทารกเคราะห์ร้ายรายนี้ต่อไป
ซึ่งสภาพมันใส่ถังมาบัดนี้